เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วจำได้หรือเปล่าใครเอ่ย ถูกต้องค่ะครูเพนเองวันนี้เด็กๆครูเพนมีอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วนะคะเด็กๆที่บ้านของเด็กๆมีของเล่นไหมลูก เวลาเล่นแล้วเราต้องทำยังไงคะเด็กๆใช่แล้วเล่นแล้วเราต้องเก็บใช่ไหมคะวันนี้ครูเพนก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยเกี่ยวกับของเล่นนะคะเราไปดูกันนะคะว่ามีของเล่นอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆจ๊ะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมใช่ไหมคะลูกเรามารู้จักของเล่นกันก่อนนี่เป็นของเล่นสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับเด็กฮับเลยเรามีห้องของเล่นให้เด็กๆด้วยนะลูกนี่มารู้จักกันก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเดินออกกำลังค่ะให้เด็กๆขึ้นไปเดินแล้วก็ขยับเท้าแบบนี้นะคะ คุณครูไม่ขึ้นนะคะเพราะคุณครูโตแล้ว เห็นไหมคะมีไว้ให้เด็กๆ2อันเลยแล้วอีกอันนี้นะคะลูก อันนี้เขาเรียกว่าม้าโยกเด็กๆขึ้นไปนั่งแล้วก็โยกเยกโยกเยกได้ส่วนอันนี้นะคะเด็กๆน่าเล่นมากเลยค่ะลูกมีบันไดด้วยลูกบันไดมีเสียงด้วยค่ะ แล้วเด็กๆขึ้นมาตรงนี้แล้วเด็กๆก็ลื่นลงไปได้เลยค่ะ มีชิงช้าด้วยนะเด็กๆมีชิงช้าด้วยค่ะเนี่ยค่ะมีชิงช้าด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าเรามีของเล่นเยอะแยะเลยให้เด็กๆเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไปเล่นเกมกันลูก รู้จักของเล่นกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆของเล่นยังไม่หมดนะคะลูกครูเพนยังมีของเล่นให้เด็กๆเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยลูกมีทั้งของเล่นที่นุ่มนะคะบีบได้ด้วยนุ่มๆๆๆๆแล้วก็มีของเล่นที่แข็งค่ะเด็กๆแข็งแล้วก็มีของเล่นที่เป็นชิ้น ใหญ่ มากเลยแล้วก็มีชิ้น เล็กๆด้วยค่ะ มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยรอให้เด็กๆมาเล่นแต่ก่อนอื่น เราไปเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะคะ ของเล่นเรามีเยอะแยะใช่ไหมลูกมีสีเยอะด้วยใช่ไหมคะแต่วันนี้ครูเพนมีเกมมาให้เด็กๆเล่นชื่อว่าเกมแยกสีของเล่นค่ะครูเพนนำของเล่นนะใส่ตะกร้า มีของเล่นอยู่2สีค่ะเด็กๆมีสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงิน เรามาเล่นเกมกันนะคะเล่นเกมยังไงรู้ไหมคะแยกสีไงคะ สีน้ำเงินวางตรงนี้ค่ะ สีเหลืองวางตรงนี้ค่ะแล้วเราก็แยกให้สีที่เหมือนกันไปอยู่ด้วยกันนะคะเด็กๆสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเหลือง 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 สีน้ำเงิน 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 สีเหลือง อันนี้ก็เป็นสีเหลือง สีเหลือง และนี้คะสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสี เหลือง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สี เหลือง สีน้ำเงิน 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 สีเหลือง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเหลือง หมดตะกร้าแล้วค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ วันนี้เราได้รู้จักของเล่นในห้องของเรา และเรายังได้รู้จักสีด้วยใช่ไหมคะลูก วันนี้เด็กๆรู้จักสีอะไรเอ่ย สีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นำของเล่นที่มีสีหลายๆสีมารวมกัน แล้วให้ลูกลองแยกสีดูนะคะ ดูซิเด็กๆจะทำได้ไหมเอ่ย แล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมถ่ายวิดีโอนะคะ ช่วงที่ลูกทำกิจกรรมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสด้วยนะลูก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย